이제 너 하나 둘 셋. How, how you like that? You gon' like that, da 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 da. How you like that?
สวัสดีครับผม Best Gaming นะฮะแล้วก็คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลง mod ไทยนะครับผม เป็นของเวอร์ชั่นอ่า Special นะผมเป็น หนึ่งจุดห้าจุดเก้าเจ็ด นะครับผม ผมพูดเวอร์ชันถูกก็วะ เพราะผมก็ไม่ได้ใช้เวอร์ชันนี้มานานแล้วเหมือนกันอ่าโอเค ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมพาลงไปเนาะก็ มีคอมเมนต์นึงบอกให้ผมอยากให้แก้ตรงที่ว่าอ่า แนะนำให้ผมเนี่ยลงเกมหลังเอ้ยไม่ลงเกมดิลง mod หลังจากที่ออกจากถ้ำแล้วนะผม ซึ่งผมก็เอ้ยนั่งคิดอยู่ว่า เออมันก็น่ามันก็น่าทำอย่างนั้นแหละเพราะว่า ตอนที่เราออกมาจากถ้ำนะผมมันก็จะเกมก็จะค้างแล้วซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ทำไมออกจากถ้ำมาแล้วเกมมันค้างนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมรู้สาเหตุแล้วโอเค อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปลงก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีในเกมแล้วกัน โอเค ส่วนเจ้าของมอดก็คนเดิมเลยนะผม ใช้ของคนนี้แหละโอเค อ่า จากนั้นให้เรามาที่ ลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้ก่อนนะผมเนาะ ตรงนี้เลื่อนลงมานะผม มันก็จะมีไฟล์หลักกับไฟล์ทางเลือกผมไฟล์หลักเนี่ยก็จะเป็นการ downgrade ไฟล์เกมทั้งหมดจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก สี่ศูนย์ เนี่ยให้มาเป็น หนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ด นะครับผมก็เป็น Special อ่าโอเค ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนคนที่คอมแรงๆนะผมให้ลง ให้โหลดตัวนี้มานะผมเพราะว่า มันจะได้ดาวทุกอย่าง ให้มาเป็น เอส อี แบบเต็มตัวนะผมอ่า ส่วนผม ส่วนผมก็คอมไม่แรงก็ <laughs> ตัวนี้แหละโอเค อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาลงด้วย ตัวจัดการ mod นะผมซึ่งก็จะใช้เป็นเอ่อ Vortex แล้วกันนะคลิปนี้ เวลา มีปัญหาเราก็จะได้ปิด mod แล้วก็ถอด mod ได้โดยที่ตัวเกมจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมอ่าโอเค ต้องขอบคุณคอมเมนต์นั้นด้วยนะผมเดี๋ยวจะขึ้นคอมเมนต์ไว้ให้นะ ซึ่งก็ พร้อมจะปรับปรุงและแก้ไขให้นะผมจากนั้นก็ระหว่างรอไปโหลด เอส เค เอส อี กันนะผม เอส เค เอส อี หกสิบสี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เหมือนเดิมนะ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าผิดเข้าผิดขอโทษ เข้าผิดเข้าผิดเข้าผิด เอส เค เอส อี หกสิบสี่โอเคตัวนี้อ่า จริงๆมันจะมีอีกอันนึงนะเป็นปลั๊กอินนะผมซึ่งจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะผมอ่า จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะผมนี่เลย นี่นะฮะเข้ากันได้กับ Special Edition หนึ่งจุดห้าจุดเก้าเจ็ด จาก Steam นะผมเดี๋ยวรอตัวนี้โหลดเสร็จก่อนเนาะ อ่ะโหลดไปเลยแล้วกันเพื่อจะโหลดเสร็จก่อนโอเคน่าจะเสร็จก่อนแหละ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงโปรแกรม Vortex นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เนาะไปลงมาให้เรียบร้อยก่อนนะ <coughs> ทีนี้ก็รอตัวนี้แป๊บหนึ่งเนี่ยผม อันนี้ภาษาไทยเนาะอย่าเพิ่งโหลดเนาะเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนใกล้จะเสร็จยังอีกประมาณยี่สิบกว่าวิอ่าตัดเลยดีไหมเนี่ยตัดเลยก็ได้ผมเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะผมโอเคผมจากนั้นหลังจากที่เราลงทุกเอ้ย <laughs> พี่ให้ลงโหลดทุกอย่างเสร็จปั๊บให้เรามาที่นี้นะผม This พี ซี เนาะมาที่ดาวน์โหลดที่ดาวน์โหลดไว้ตะกี้นี้นะผมจากนั้นก็ให้ทำการคลิกขวามาที่โปรแกรมตัวนี้นะผมมาแล้วก็ทำการ run all admin โอเครอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มาอย่างนี้เดี๋ยวใครไม่มีก็ให้ double click เข้ามานะผมแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมไว้เนาะอย่างผมก็จะเป็นได้ E นะผมแล้วก็ Steam Lab Steam App แล้วก็ Common Skyrim Special Edition Open มาเลยนะผมคลิกตัวนี้นะ Open มาเลยเราก็จะได้แบบนี้มานะผมจากนั้นให้กด Start ไปได้เลย <coughs> รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าโอเคพอมันขึ้นว่า enjoy your game เสร็จทีนี้ปั๊บปีดอกได้ทำการลบตัวนี้ทิ้งไปได้เลยนะผมโอเคจากนั้นเปิด Steam ขึ้นมานะฮะแล้วก็มาที่คลังเหมือนเดิมแล้วก็มาที่ property ของ Skyrim นะผมคลิกขวานะฮะมาที่คุณสมบัติครับผมจากนั้นมาที่คำว่าอัปเดตตรงนี้เนาะ <coughs> อ่ามาตั้งค่าตรงนี้อ่าอ่าให้ทำการปิดตรงนี้นะผมอ่าอ่ากำหนดในเกมอันนี้อ่าจากนั้นก็ตัวนี้มาให้ไม่อนุญาตให้ดาวน์โหลดเบื้องหลังนะผมจากนั้นก็ปิดไปได้เลยอ่าตัวล่างแล้วก็ตัวล่างแล้วก็ตัวล่างนะผมโอเคปิดไปปิดไปจากนั้นมาที่ Google และทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว mod ไทยมาโอเคดาวน์โหลดต่อไปปั๊บรอแป๊บหนึ่งไม่แป๊บแหละโอเคก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะผมเดี๋ยวตัดก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคตะกี้นี้ผมโหลดผิดนิดหนึ่งนะผมไปไปโหลดอันนั้นมา mod ไทยมาซ้ำโอเคผมก็เลยโหลด เอส เค ดี ใหม่ละเปิดทีนี้ให้เราเปิดเอ่อ Vortex ขึ้นมานะผมอ่าที่ผมให้ทุกคนไปลงมาตะกี้นี้เนาะโอเคเพื่อที่จะได้ใช้ทำการลง mod นะผมอ่าโอเครอสักแป๊บหนึ่ง <coughs> จากนั้นก็เดี๋ยวปิดตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะผมเพราะว่ามันอันนี้เนาะเพราะว่าผมไปอันนี้มาดาวเกตมาอ่ะโอเคทีนี้ให้เราเปิดมาที่โฟลเดอร์ที่เราโหลด mod มาตะกี้นี้นะผมมาที่ mod ตรงนี้นะของโปรแกรมเนาะจากนั้นลากเอาเอ่อเจ้าตัว เอส เค ดี ตัวนี้มาเนี่ยลากมาใส่ตรงนี้เลยตรง drop file ตรงนี้นะผม จากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะผม ผมขอค้นหากัน S K S E อ่ะโอเคมาแล้วนี่ ตัวนี้เลย รอสักแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ได้ไหมทีนี้ ได้แหละโอเค ก็โหลดมาแล้วนี่ไงเออโอเคเรียบร้อยละจากนั้นให้เราทำการเอารถ <laughs> เอา mod ไทยนี่ผมให้มาลงเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะพิมพ์หาก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ผมปิดไว้เนี่ยผมเพื่อที่ไม่ให้มันทับกันเนาะ หนึ่งจุดห้าเก้าเจ็ดนะผม จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวพอเวลาเข้าเกมไปออกจากถ้ำเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมาถึงเกมมาถึงค้างนะผมแล้วก็ วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยปิดตรงนี้เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูอีกทีนึงอ่ะโอเค ก็อาจจะหลายขั้นตอนที่หนึ่งนะผมแต่ก็พอจบตรงนี้ไปเนี่ยปัญหาจะไม่มีละโอเค ทีนี้เข้าเกมกันได้เลยนะผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าเกมแล้วเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยน มาเป็นอัดในเกมแล้วกัน มาครับผมก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันนะผมไปทดลองมาแล้วตะกี้นี้อ่า เอาเป็นว่าให้ทุกคนปิด mod ไทยไว้ก่อนนะผมอย่าเพิ่งเปิดเนาะ ให้เปิดหลังจากที่ออกจากถ้ำได้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังข้างในเกมอีกทีนึงนะ โอเคปิดไว้แบบนี้ก่อนนะผมให้มันขึ้น disable อย่างนี้นะแล้วก็เข้าเกมไปดูกันว่าทำไมนะผมโอเค โอเคเนาะตรงนี้ผมปิดเสียงเกมมาอยู่นะให้ทำการ new เกมใหม่ไปเลยนะผมไป new เกมใหม่ไปเลย เดี๋ยว ตรงที่กำลังจะออกจากถ้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พามาเปิดที่นึงแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ ให้เปิดหลังจากที่เราออกจากถ้ำเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ตรงไหนควรจะเปิดนะผมโอเคอ่ะผมได้ทดลองมาเรียบร้อยละตะกี้นี้เลย จนได้รู้ว่าเออควรจะเปิดหลังออกจากถ้ำแล้วนะผม อ่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง มันไม่แป๊บเลยเดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันเนาะ โอเคพอเล่นมาถึงตรงนี้ผมให้เราเลือกเลยว่าเราจะไปกับใครนะผม มันจะเป็นสองเส้นให้เราเลือกนะว่าจะไปกับเรลอฟหรือว่าจะไปกับฮาร์ดวาร์ดนะผม ผมไปกับฮาร์ดวาร์ดแล้วกัน ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะผมต้องขออภัยด้วยนะโอเค เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็จะ เข้าสู่กระบวนการหลบหนีออกจากเฮลเกนนะผมก็จะ เกิดปัญหาตรงที่ออกจากถ้ำไปเนาะเดี๋ยวจะ ไปอัดตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะผมโอเคเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะ โอเคตอนนี้ผมมาถึงทางออกถ้ำแล้วนะผม มาเดี๋ยวจะไปดูกัน ว่าควรทำยังไง ไปวิ่งออกไปเลยให้ผม เดี๋ยวตรงนี้แหละผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมออกมาแล้วเกมมันถึงเด้งนะผมอ่า โอเค รอแป๊บหนึ่ง มาละ อ่า นี่ครับผม มันจะขึ้นว่า Survival Mode เนี่ยผม ตัวนี้เนี่ยที่ทำให้เกมเรามันเด้งออกเนี่ยผม ก็ถ้า คนทำ mod เนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากด้วยนะ แก้ตรงนี้ให้ผมหน่อยนะผม ซึ่งหลายๆคนเขาก็เป็นกันเนาะอ่ะ แต่นี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะผม แต่ถ้าเปิดเนี่ยก็จะมีปัญหาประมาณนี้ วาร์ปไม่ได้ ก็มีเอ่อ stamina ลดนะผม พอเวลาเข้าเอ่อเขต หิมะเนี่ย เลือดเราก็จะลดนะผม ก็แล้วแต่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิด เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งขึ้นมาให้ ก็คือเป็นโหมด survival นี่แหละ อ่ะ โอเค จริงๆทำไว้แล้วแหละ เดี๋ยวทำใหม่ก็ได้ ผมจะไม่เปิดแล้วกันเนาะ พวก fast travel ไม่ได้นะผม อ่ะ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราปิดโหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการ กด save เกมนะผม อ่า new save ไปเลย จากนั้นออกจากเกม แล้วก็ ไป เปิด mod ไทยคืนอ่า อ๋อใช่ เดี๋ยวก่อนที่จะออกไปเปิด mod ผมให้มาเช็คตรงนี้ก่อนว่า เป็นเวอร์ชั่นตามนี้หรือเปล่านะผม ถ้าเป็นตามนี้ก็ถือว่าผ่านละ โอเค ใช้ได้ <coughs> โอเค พอเปิดมาก็จะได้ประมาณนี้นะผม ก็ ต่อจากนี้ไปก็ไม่มีปัญหาละ อ่า ต้องขอบคุณคอมเมนต์อันนั้นด้วยนะผมที่ <laughs> เตือนความจำผมนะโอเค ว่าให้มาเปิด mod หรือให้มาลง mod หลังจากที่ออกจากถ้ำแล้วดีกว่า เกมมันจะได้ไม่เด้งออกนะผม ก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วย อ่ะ หลังจากนี้ไปก็ ขอให้ทุกคน enjoy กับเกมนะผม เดี๋ยวผมจะทำการเปิดอ่าหญ้าคืนมาก่อน อ่า หลังจากที่เราลงมาแล้ว ถ้าใครไม่เห็นภาษาไทยมันขึ้นเนาะที่แบบเป็นซับเนาะให้มา ตรงนี้เนาะที่คำว่าแสดงเนี่ย ตรงนี้จะเห็นว่ามีคำบรรยายนะผมบทสนทนาแล้วก็คำบรรยายทั่วไปผมให้เปิด สองตัวนี้ขึ้นมาเนาะไม่งั้นมันจะไม่เห็นซับไทยนะผมโอเค ประมาณนี้แหละ อ่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับตัวเกมนะผมอ่ะโอเค ผมก็จะ ไปนอนละไม่ใช่ไปนอนดิไปตัดคลิปแล้วก็ไปนอนนะผมเพราะว่ามันก็ใกล้จะเช้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นทางฝั่งของ เอ อี นะผม โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย